คลิปนี้จะแสดงวิธีการยื่นภาษีภงดหนึ่ง ภงดสาม และภงดห้าสาม ทางอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากร เว็บเบราว์เซอร์ที่แนะนำในการยื่นภาษีทางอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากรนั้นก็คือ ไอ อี เวอร์ชันแปด ขึ้นไป หรือ Microsoft Edge นะครับ เป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่สรรพากรแนะนำ เวลายื่นภาษีจะไม่มีปัญหาข้อมูลค้างนะครับ เมื่อเปิด ไอ อี ขึ้นมาแล้วนะครับ ช่อง ยู อาร์ แอล ข้างบน ให้พิมพ์ตามนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วให้กด Enter ครับ จากนั้นให้กดยื่นแบบออนไลน์ครับ ในหน้านี้สรรพากรจะแนะนำให้ใช้ ไอ อี เวอร์ชันแปด ขึ้นไปครับ ตอนนี้เราจะยื่นแบบภงดหนึ่งนะครับ ดังนั้นให้กดภงดหนึ่งเลยครับ ในหน้าจอนี้ให้เตรียมหมายเลขผู้ใช้กับรหัสผ่านนะครับ ที่ได้ขอจากกรมสรรพากรมานะครับ โดยรหัสที่ได้มานั้นคือ username อันบนให้ใส่ตรงช่องหมายเลขผู้ใช้ ส่วน password ให้ใส่ช่องรหัสผ่านนะครับ เสร็จแล้วให้กดปุ่มตกลงได้เลยครับ จะปรากฏแบบฟอร์มภงดหนึ่งนะครับ ให้สกรอลลงมาข้างล่าง แล้วกดปุ่มเลือก Choose File ครับ จะปรากฏโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ข้อมูลที่เราได้โอนย้ายจากโปรแกรมสรรพากรขึ้นมานะครับ วิธีจะสังเกตว่าไฟล์ไหนเป็นแบบภงดหนึ่งนะครับ ให้สังเกตดูคำว่า พี ศูนย์ หนึ่ง อันนั้นคือแบบภงดหนึ่งครับ และตามด้วยตัวเลขหกตัวนะครับ โดยสี่ตัวแรกนี้จะเป็นปีพศนะครับ สองตัวต่อมาก็เป็นเดือนของภาษี และศูนย์สี่ตัวต่อท้ายนั้นก็คือแสดงว่าเป็นการยื่นแบบปกตินะครับ ให้เลือกไฟล์ พี ศูนย์ หนึ่ง เลยครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Open ครับ จากนั้นให้กดปุ่ม UPLOAD ใบแนบ ข้อมูลในใบแนบจะถูก UPLOAD ขึ้นมา และถูกนำมาแสดงในแบบฟอร์ม จากนั้นให้ทำการตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องแล้วให้กดปุ่มตกลง ในหน้าจอนี้ให้เลือกรูปแบบวิธีการชำระเงิน ตามตัวอย่างนี้จะเลือกการชำระเงินเป็นแบบชำระภาษีช่องทางอื่นนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้เราจะได้ใบเปอินเพื่อนำไปใช้ชำระภาษีผ่านทางเคาน์เตอร์ธนาคาร หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้แล้วนะครับ ให้คลิกขวาและเลือก Print หรือกด Control P ครับ เพื่อสั่งพิมพ์ใบเปอิน ในกรณีนี้เราจะพิมพ์ใบเปอินออกมาในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ โปรแกรม พี ดี เอฟ จะให้เราตั้งชื่อไฟล์นะครับ ในที่นี้ก็ตั้งชื่อเป็นไฟล์ของภงดหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เลือกสถานที่เก็บไฟล์ตามต้องการนะครับ ชื่อไฟล์นั้นให้ระบุด้วยนะครับว่าเป็นของบริษัทอะไรนะครับ แบบภงดอะไรนะครับ แล้วก็ปีเดือนภาษีด้วยนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Save ครับ โปรแกรมจะทำการเซฟชื่อไฟล์ให้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการยื่นภาษีภงดหนึ่งผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากรนะครับ ที่เหลือก็คือเอาใบเปอินนี้ไปชำระตามช่องทางต่างๆนะครับ ต่อไปจะแสดงวิธีการยื่นแบบภงดสามผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากรนะครับ ให้กดปุ่มยื่นแบบออนไลน์เลยครับ กากบาทครับ ให้สกรอลลงมาข้างล่างให้เลือกแบบภงดสามครับ จากนั้นให้ใส่หมายเลขผู้ใช้นะครับ และ password นะครับ กดปุ่มตกลงครับ แบบภงดสามจะถูกนำขึ้นมาไว้บนหน้าจอแล้วนะครับ ให้ตรวจเดือนภาษีที่ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Choose File ครับ เพื่อเลือกไฟล์แบบภงดสามที่เราจัดเตรียมไว้แล้วนะครับ ในแบบของภงดสามนี้จะขึ้นต้นด้วย พี ศูนย์ สาม แล้วก็ตามด้วยปีเดือนนะครับ ส่วน ศูนย์ ศูนย์ ก็จะเป็นการยื่นแบบปกติ ให้กด Open ครับ จากนั้นให้กดปุ่ม Upload แบบไฟล์ครับ ข้อมูลจะถูกอัปโหลดขึ้นมาให้ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่มตกลงครับ จากนั้นให้เลือกชำระช่องทางอื่นนะครับ จะได้ใบเปอินขึ้นมาแล้วนะครับ ให้คลิกขวาเลือกปริ้นนะครับ ในที่นี้ก็จะเลือกเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์เหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มปริ้นครับ จากนั้นให้กดปุ่ม Save โปรแกรมจะให้เราตั้งชื่อไฟล์นะครับ ก็ตั้งชื่อตามที่ต้องการก็คือเป็นแบบภงดสามนะครับ แล้วก็ตามด้วยปีเดือนภาษีนะครับ แล้วกดปุ่ม Save ครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้ใบเปอินที่สามารถนำไปชำระตามช่องทางต่างๆได้แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการยื่นแบบภงดห้าสามผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากรนะครับ ก็เช่นเดียวกับภงดหนึ่ง ภงดสาม วิธีการเดียวกันเลยครับ ให้กดปุ่มยื่นแบบออนไลน์เลยครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วกดปุ่มแบบภงดห้าสามครับ ให้ใส่หมายเลขผู้ใช้นะครับ username และ password นะครับ เสร็จแล้วให้กดปุ่มตกลงได้เลยครับ ก็จะได้แบบฟอร์มภงดห้าสามขึ้นมานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วให้กดปุ่ม Choose File แล้วเลือกแบบภงดห้าสามครับ ให้เลือกไฟล์ที่มีคำว่า พี ห้าสาม เสร็จแล้วให้กดปุ่ม Open เลยครับ จากนั้นให้กดปุ่ม UPLOAD ใบแนบได้เลยครับ ให้ตรวจสอบข้อมูลภาษีว่าถูกต้องหรือไม่ จากนั้นให้กดปุ่มตกลงได้เลยครับ ให้กดปุ่มเลือกชำระภาษีช่องทางอื่นครับ ในหน้าใบ Pay In นี้ให้คลิกขวาเลือก Print ครับ ในที่นี้ผมจะเลือกสั่งพิมพ์เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์เช่นเดิมนะครับ พี ดี เอฟ ไฟล์จะให้เราตั้งชื่อไฟล์นะครับ ให้กดปุ่ม Save แล้วตั้งชื่อไฟล์ ในที่นี้เราจะตั้งชื่อเป็นภงดห้าสาม ตามด้วยปีเดือนภาษีนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Save เลยครับ ก็จะได้ใบ Pay In ที่สามารถนำไปชำระภาษีตามช่องทางต่างๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางธนาคารหรือว่าช่องทางทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับ สำหรับวิธีการยื่นแบบภาษีภงดหนึ่ง สาม ห้าสาม ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากร